สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาตรวจเช็ค Amena ขึ้น Error P3 นะครับอันดับแรกนะครับให้เราทำความสะอาดที่คอยร้อนคอยเย็นนะครับเพราะว่าอาการของเขาก็คือสกปรกนะครับมีสิ่งอุดตันตามแผงคอยร้อนคอยเย็นแล้วทำงานหนักเขาก็จะหยุดการทำงานหากยังไม่ได้นะครับให้เอาเบรกเกอร์ลงประมาณ10นาทีแล้วค่อยเอาขึ้นนะครับหากเครื่องทำงานเสร็จแล้วให้ตรวจเช็คน้ำยาว่าน้ำยาเพียงพอหรือเปล่าหรือว่ามีรั่วซึมไหมนะครับแล้วทีนี้พอเรากดสตาร์ทหากพัดลมหมุนนะครับแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานให้เราตรวจเช็คนะครับที่ capa หรือว่า cap run ของคอมนะครับเพื่อนๆก็ลองดูครับอาการของผมก็คือว่าเปลี่ยน cap run แล้วก็คอมทำงานติดแล้วก็เย็นนะครับอันนี้คือจบอาการแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูดวงตรวจเช็คนะครับ Amena ขึ้น P3 ครับมีอาการเหล่านี้ทำความสะอาดเบรกเกอร์ลง10นาทีขอโทษนะครับอันดับแรกเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ10นาที2ทำความสะอาดคอยร้อนคอยเย็น3เช็ครอยรั่ว4เช็คดูที่คอมหากพัดลมติดแต่ว่าคอมไม่ทำงาน5ก็คือเปลี่ยนแคปจบนะครับอาการนี้ครับผมขอบคุณครับ